สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมโจดันโจนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปไกด์สั้นๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังมาไม่ถึงเขตทะเลทรายนะครับ เขตทะเลทรายเนี่ยจะมีเสาเทพไม้นะครับ ตรงที่ผมชี้เนี่ยนะครับ ซึ่งใน community เนี่ยบางคนก็สงสัยนะครับว่ามันเปิดเสาตรงนี้ยังไง และเราจะมาเขตทะเลทรายตรงนี้ได้ยังไง คลิปนี้ผมมีคำตอบให้เพื่อนๆครับ วิธีการที่เพื่อนๆจะมาเขตทะเลทรายนะครับ อย่างแรกเลยเพื่อนๆจะต้องจัดงานเลี้ยงไร้อาวรณ์ก่อนนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆจัดงานเลี้ยงไปเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆทำ quest ของอารามาต่อได้เลยนะครับ อารามาเขาจะพาเราเข้าสู่เขตทะเลทรายนะครับ ก็จะเข้าสู่เนื้อเรื่องของอารานาระบทที่ 3 นะครับ เมื่อเข้าสู่เนื้อเรื่องบทที่ 3 ปุ๊บ เพื่อนๆก็จะเจอ waypoint อันแรกของเขตทะเลทรายเลยนะครับ ก็คือจะอยู่ตามในคลิปเลยนะครับ จากนั้นอารามาเขาจะชวนเราไปปลดผนึกทั้ง 4 ของแดนมรณะนะครับ แต่เพื่อนๆสามารถเลือก choice ฉันขอพักแป๊บหนึ่งก่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ไปเปิดเสาเทพไม้ในเขตทะเลทรายนะครับ ให้เพื่อนๆ warp มายัง waypoint ด้านล่างเสาเทพไม้ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็วิ่งตรงไปเปิดเสาเทพไม้ได้เลยนะครับ แค่นี้เพื่อนๆก็จะสามารถปลดแผนที่เขตทะเลทรายได้แล้วนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการเปิดเสาเทพไม้ในเขตทะเลทราย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องโจดันโจนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ